ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านสวนจ้ะ สิ ตั้งชื่อให้เพิ่นว่าบ้านสวนเนาะจ้ะเนาะมันมันมีหยังแหน่ค่ะอยู่ บริเวณบ้านหลังนี้เป็นบ้านลุงเนาะจ้ะ เป็นบ้านของพี่ ไปค่ะไปเบิ่งกัน หน้าบ้านเราก็จะปลูกบานบุรีเนาะค่ะ ออกดอกสวยงาม ถัดกันไปกะ อันนี้ก็เป็น สะเดาทวายค่ะสะเดาทวาย ถือว่าใหญ่เร็วจัน มันปลูกปี ปีที่แล้ว ปีที่แล้วค่ะ ผักชูรสเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งยอดเพิ่นน่ะ ยอดงามหลายค่ะ ผักชูรสหรือผักอืมบ้านเฮาเอิ้นผักชูรสเนาะจ้ะคะน้าเม็กซิกันหรือ แม่นบ่จ้ะ คะน้าเม็กซิกัน ม่วง มะม่วงเขียวเขียวใหญ่เขียวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้จะเป็น ต้นกามไหมคะพี่น้องผักกุ่ม ผักกุ่ม จะเพิ่นเป็นสีน้ำตาลไหมจ๊ะพี่น้อง ปรับโตแบบใดเป็นใบสีน้ำตาลเบิดต้นเลยค่ะผักกุ้มไหมคะนี่นี่นี่ผักสะเดาค่ะ นี่ทายให้เบิ่งพี่น้องนี่ผักกระเดามันก็เป็นสีเขียวอยู่แต่ว่าผักกุ้มเป็นสีน้ำตาลเบิดต้น จ้ะนี่มอนต้นมอนค่ะ มันแห้งมันแรงนะคะพี่น้องก็เป็นหน่วยอยู่จ้ะ มีหน่วยอยู่ค่ะ ต้นมอนใบขามอ่อนนะจ๊ะต้มปลาต้มไก่ต้มอึ่ง ใบขามอ่อน อันนี้สวนครัวเนาะจ้ะนี่สวนครัว
สวนครัวลุงหิน
จ้ะสวนครัวเพิ่นจะปลูกหมุนเวียนกันไปเลยค่ะปลูกอันนี้เบิดแล้วนี่ผักบุ้งจ้ะผักบุ้งโหระพา สวนครัวนี่ปลูก เพิ่นจะปลูกหมุนเวียนบ่บ่บ่ได้ใส่พื้นที่ว่างเลยจ้ะ มันจะเป็นป่าบักนาวค่ะ ป่ามะนาว อันนี้อันนี้บักนาวเลยจ้ะนี่พี่น้องเบิ่งบักนาวแม่ดกดกดก จ้ะมะนาว ย่างดกเลยค่ะ บักนาวค่ะดกแห้ง เป็นแบบนี้เหมือนทุกกิ่งทุกงาเลยจ้ะมีทุกกิ่ง ทุกงาเพิ่นเป็นสวนเพิ่นเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เลยค่ะนี่ ลุงเพิ่นเฮ็ด เป็นเกษตรอินทรีย์ พาพี่น้องเบิ่งบักนาวค่ะ มะนาวมีประโยชน์มากมาย คุณหมอเพิ่นบอกว่า ให้กินวันละสองลูก
ขายหน่อไม้น้ำผลกำลังเสียบหน่อไม้กำลังขึ้น
เดี๋ยว
เละอยู่
เบิ่งบักนาวก่อน ไป ดกแห้งพี่น้องดกเบิ่ง เป็นทุกทุกกิ่งเลยค่ะ ทุกกิ่งทุกยอดเลยจ้ะ มีทุกกิ่ง นี่ค่ะ สมัยตะกี้บ้านเฮาบ่มีเลยค่ะ สมัยก่อนนี่บ่มีต้นบักนาวบ่ฮู้บ่ฮู้พากันปลูกไหมจ้ะเดี๋ยวนี้ปลูกกิน ตะกี้ซื้อฮอดบักยมแหมพี่น้องมะยมน่ะแหมซื้อกิน เดี๋ยวนี้เต็ม เต็มไปหมดค่ะตะกี้บักนาวก็ซื้อนะจ้ะ สองหน่วยห้าบาทก็ยังซื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปลูก ก็บ่ได้ซื้อเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ดกแห้งคักค่ะบักนาว เป็นก้อนอยู่จ้ะ เบิ่งพี่น้องงามหลาย งามแห้งค่ะ เบิ่งมุมนี่พี่น้องมือ เป็นจังสี่ไปหมดเลยจ้ะ นี่อยู่นี่ สามสี่ต้นนี่ เป็นกระปลูกอ้อมเฮี้ยนไปหมดจ้ะ ปลูกหยังแน่ค่ะ เบิ่งขานี่ก่อนจ้ะ ปลูกบวบนะจ้ะ มีบวบมี ค่ะสิเป็นต้นบวบต้น ผักงูเหี่ยวเนาะค่ะ ผักตำลึงผักตำนินอันนี้กะเพราใหญ่กะเพราควาย ออมใส่เนื้องัวเนื้อควายแซ่บหลายเด้อพี่น้องนี่ กะเพราควาย มันจะ ผักที่อยู่ในกระถางก็สิ ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นไปน้ำใหม่นี่ เดี๋ยวเวลาอันเพิ่นออก หน่วยเนาะจ้ะสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก จ้ะเพิ่นก็จะปลูกไปสุดเลยค่ะ สุดเลย ทั้งสองข้างเลยจ้ะเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทั้งสองข้างผักปังกับมีจ้ะนี่ นี่จ้ะ ผักไส้ก็มีพี่น้อง นี่จ้ะ ถ่ายจากท่านนี่ก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ พี่น้องเบิ่งออกบ่ก็จะเป็น แนวไปเลยจ้ะสองข้างจะเป็นโดมขึ้นไป ค่ะเป็นบ้านเป็นบ้านสวนเลยค่ะพี่เพิ่นจะเป็นคนขยันนะคะขยันปลูกอินทรีย์ทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมก็มาเลยค่ะ ของ บ้านของครูลำพรนะจ๊ะ บ้านสวนของลุงหิน เป็นเป็นพี่นี่แหละค่ะ อยู่ข้างบ้านเพิ่นก็สิขุดสระเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นขุดสระเลี้ยงปลาจ้ะ ขุดสระเลี้ยงปลาแล้วก็ เพิ่นก็ปลูกกอไผ่นำเนาะจ้ะ ปลูกกอไผ่เพียงค่ะเลี้ยงไปนำ จ้ะ ทางนั้นก็จะเป็นนาจ้ะ ปลูกข้าว จ้ะอยู่นี่ก็สิเป็นหม้องนั่งพักผ่อนเนาะค่ะหม้องนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่นก็เราจะปลูกเพิ่นจะปลูกไม้ ดอกไม้ประดับนะจ๊ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ สวยงาม กล้วยไม้จ้ะ เบิ่งพี่น้องกล้วยไม้ก็ออกดอกอันนี้จะเป็นแถวไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ สวยงาม มุมนี้จะเป็นมุมไอ้นั่งพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ ลงไปคุณก็จะเป็นสระ ค่ะเป็นสระน้ำเป็นสระเลี้ยงปลา เป็นบ่อเลี้ยงปลา เป็นบ่อเลี้ยงปลาจ้ะ ร่มรื่นค่ะเป็นบ้านสวนเลย บักม่วงก็ได้รับน้ำค่ะ หน่วยดกแล้วก็ แซ่บค่ะ มันมันสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ นี่มะม่วง เขียวเสวยน้ำดอกไม้ ฟ้าลั่นค่ะ เป็นหน่วยบักอย่างหลายอันเฮียนอื่นบ่มีบักม่วงเลยค่ะเฮียนนี่เป็นพวงเลยค่ะ บ้านหลังนี้ บอกมันก็ ถึงความอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะเนาะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งหนวดฤาษี คือจังเพิ่นคือจังเพิ่นตายเนาะจ้ะเนาะ คือจังตาย แต่ว่าอย่างสวยเลย ผลยาวลงไปผลจ้ะ เบื้องนี่หม่องอาหารเพิ่นซ้ำนี่หนึ่งแม่พี่น้องเนี่ย หม่องให้อาหารซ้ำนั่น นี่ก็เป็นสระเลี้ยงปลานะจ๊ะนี่ จ้ะเป็นสระเลี้ยงปลา ร่มรื่นค่ะ เศษอินทรีย์ทั้งหมดนะจ๊ะ ร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้องมีแต่แนวกินเลยค่ะนี่ ไม้ดอก ไม้พวกไม้ประดับก็มีค่ะแต่ส่วนมากก็เป็น แนวกินค่ะเป็นผัก พืชผัก เบิ่งเบี้ยแค่เบี้ยต้นแค่ค่ะเต็มหมด เบี้ยแค่อันนี้ เป็นสวนบักนาวไร่เม็ด มะนาวไร้เม็ด จะหน่วยเพิ่นจะเป็นจั่งซี้นะจ๊ะมะนาวไร้เม็ดนี่มันจะเป็นจั่งซี้ นี่กระดกคือกันจ้ะ เพิ่นปลูกใส่อันนี้นะจ๊ะนี่ ปลูกใส่ท่อแบบนี้จ้ะ ผักชะอม เป็นแนวยาวไปคนจ้ะหาถนนนะ นี่จ้ะ แกงใส่หน่อไม้นะจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ค่ะ จะเอาไปเผานะจ๊ะเนาะนี่ นี่นะพี่น้องจะเอาหน่อไม้นี่ไปเผาไปหมก เผาแล้วก็จะหมกเห็ดหมกหน่อไม้นะจ๊ะเนาะนี่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอาไป เดี๋ยวจะตัดเนาะจ๊ะเนาะเบิ่งหน่อไม้ค่ะ ซับซับไปหลายแล้วค่ะ ซับไปหลายหน่อแล้วจ้ะ กำลังเกิดเห็นไหมจ๊ะ ซับไปหลายแล้วนะจ๊ะเนาะ ทำไม ไม้ไผ่หวานมาจ้ะนี่ ไม้ไผ่หวานมันจะเป็นลำใหญ่ๆบ่มีหนาม เป็นลำใหญ่แบบนี้ น้องนี่ข้างบวบๆจ้ะ อันนี้ก็เก็บซุมือค่ะ ดอกนะคะ หนาหนาตึบเลยอ่ะงาม เป็นดอก จ้ะหน่วยยาวแบบนี้ค่ะ เนี่ยยาวแบบนี้ เก็บทุกวันเลยนี่จ้ะเก็บทุกมื้อค่ะ แจกพี่แจกน้อง อืม ผลพี่น้องเป็นหน่วยเต็มหมดเลยค่ะ จ้ะหน่วยเป็นจั่งซี้ จ้ะก็ขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามาชมเลยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะ จ้ะอันนี้ก็สิยาวไปพุ่นจ้ะ ปลูกตามกำ ปลูกตามอันนี้ไปเลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะ ไปก่อนค่ะ ไปทำกับข้าวก่อน ทำอาหารเช้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ